สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลครับพี่น้อง สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีคนดูสู่คน โอ้ย มืด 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 เปลี่ยนทาง คุณแม่กำลังสิตำบักฮุงสู่กินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มา มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มาตัดไม้ยูคาซอยคุณแม่ คุณแม่พาเฮ็ดเวียกตัดไม้มื้อนี้พี่น้อง สวัสดีคนดูหนึ่งคน คนกำลังมา
โอ้ย น้ำลายไหล
วันนี้อยู่บ้านครับ อยู่บ้านคุณแม่ครับพี่น้อง อยู่บ้านหม่อมแม่
ฮ้อนค่ะพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน
<laughs> ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อนค่ะ ฮ้อนค่ะ
สวัสดีคนดู 68 คนพี่น้อง
คือพ่อย่ามมันหนาวเด้ ว่าซั่นดอก
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณ อย่างนี้ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์พี่น้องเด้อ ฝากแชร์เลยครับ
บ่ทันนัวปานใด แม่กินนัวเลิกอยู่เด้
ขอสักครกหน่อยจ้าแผ่นพิซซ่าละ
มาจักหน่อยหนึ่ง
มาตัดไม้พี่น้อง มื้อนี้มาตัดไม้ครับผม บ่ได้อยู่บ้านสวนมื้อนี้พี่น้อง สวัสดีคนดู 152 คนครับ เป็นตาแซ่บเนาะจ้าแผ่น โอ้ย ฮ้อนคัก ฮ้อน แม่ซิม กินตำบักหุ่งแซ่บเนาะ คุณแม่คืองามแท้แผ่น เข้าใจว่า
ขอบคุณค่ะ
คุณนันนพินครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายจ้า สวัสดีตอนบ่ายพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนเอาแฮงพี่น้อง
ฮ้อนค่ะ ค่ะ ฮ้อน ฮ้อน โอ้ย ญี่ปุ่นก็คือสิฮ้อนคือกันเนาะ ไปก็ได้
ห่วย ฮ้อนทั่วประเทศด้วย คนแฮงไปไสบ่ได้บัด สวัสดีคนดู พี่เย้าเด้ พี่เย้าอยู่บ้านพี่น้อง พี่เย้าอยู่บ้าน พี่เย้าไอ้เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังอยู่บ้านครับผม เฮ็ดเนื้อแดดอยู่บ้าน มื้อนี้มายามคุณแม่ติ ลูกโอ๊ตครับผม แม่นครับ คุณแม่ผ่องศรี มาหาคุณแม่ครับมื้อนี้มาเฮ็ดเวียกนำคุณแม่ครับ มาตัดไม้พี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่เยาไปไสคะ สวัสดีคุณวันใหม่ด้วยนะครับ แซ่บแซ่บคุณโอ๊ตครับผม มา มาพี่น้อง พี่เยาอยู่บ้านครับ พี่เยาอยู่บ้านเด้อ เอาตำบักหุ่งมาส่งทางตลาดแน่ <laughs> บี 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 ไอ้บี บี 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 อันบุหรี่ไหม
บ่
<laughs> เออ
บีมาเด้อ บีเด้อ กินตำบักหุ่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ จ้ะ แม่เจ้าคือบ่ทันเฒ่า จังว่าพี่น้อง ข่อยเฒ่าก็แม่ข่อยบ่ได้นี่ ถามคุณแม่ ถามสูตรคุณแม่ว่าคุณแม่ใส่หยัง ฉีดโบท็อกซ์บ่
บ่ บ่ เฮ็ดเวียกได้หลาย
บ่ ไปเฮ็ดหยังอะ ขอนแก่นโน่นลอยไปฉีดโบท็อกซ์บ่เจ้า
ไปขอนแก่นไปหาหมอดอก ไปหาหมอ
บ่ คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ ยังสวยอยู่เลย คุณแม่อายุเท่าไหร่
60 แล้วค่ะ ฮอดสิได้เงินเดือนแล้ว
สิ 60 แล้ว อีก 2 ปีหรืออีกปีหนึ่ง
ปีเดียว ปีหน้าก็ได้เงินเดือนแล้ว
อีกปีเดียวพี่น้อง คุณแม่สวยเนาะ บ่เฒ่าเลย ปีหน้าแม่ก็ได้เงินเดือนพี่น้อง 60 แล้วปีหน้า
เงินเดือน เงินผู้เฒ่า
นอร์เวย์หนาวมากจ้ะ โอ้ย นอร์เวย์แม่นอยู่แล้วพี่น้อง นอร์เวย์ สวัสดีคนดู 297 คนพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง
จ้ะ
โอ้ย เมื่อยครับ หึ แซ่บอยู่ คุณแม่ตำกินคุณแม่ยังสวยยังสาว เลยค่ะครับพี่น้องขอบคุณครับ แม่เจ้าเฒ่า ก็เล่าแม่นเจ้าเฒ่าก็เล่าอีหลีเออแม่นครับผมเฒ่าก็แม่ผมเลย ผมมี เส้นอยู่หน้าผากนี่ประมาณป.6 ม.1บ่ ผม มีขนมสั่นอยู่หน้าผากนะแม่เป็นเส้นนะ <laughs> อยู่ม.1เนาะ แม่ผมบ่เฒ่านึกว่าอายุ40บวกว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ทำสิได้เงินเดือนแล้ว
อร่อยบ่จ้าพี่โอ๊ตยังบ่ได้ซิมเลยครับผม
มีแต่แม่นี่ล่ะกิน
แซ่บบ่ล่ะยายเจ้าตำ
แซ่บอยู่เด้
ใส่ลองมึงดูพี่น้อง
แม่ว่ารสนี่ล่ะพอดีเนาะ
แซ่บบ่แซ่บ
ใส่กระปูใส่กระปูดองหลายๆ ใส่บักกอกอย่างเดียวผสมบักนาวมันสิบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่
ใส่บักกอกอย่างเดียว
ถ้าร้านไปซื้อน่ากินอีกพี่น้องตำฮงถา ซื้อลาบซื้อหยังมากิน แม่ยังสวยเนาะว่าซั่น ใส่ครีมหยังบอกพี่น้องนะใส่ครีมหยังบอกพี่น้องเนี่ย
อ๋อบ่ใส่กันแดดอย่างเดียว
ว่า
ยามออกแดดเขาใส่กันแดดเพราะว่าแดดมันสิเฮ็ดให้เขาเฒ่าหลาย
อ๋อบ่สูตรคุณแม่นี่
กับ แม่นกับอย่าคิดมาก
ครับอย่าคิดหลาย
สิ่งที่มันผ่านไปแล้วอย่าเอามาคิด
แต่คิดแล้วปุ๊บมันสิเครียดมันสิเฒ่าว่ะ
แม่นมันสิเครียดมันสิเครียดมันสิ
มันสิเฒ่าว่ะเฒ่า
มันก็มาสู่แนวนั่นล่ะมันก็พ่วงไปหมดละ สิ่งที่มันผ่านไปเราอย่าไปคิด เราทำอะไรไม่ได้เราคิดสิ่งที่มันจะเข้ามา
เดี๋ยวสิเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งกันผมกับแม่ผมผู้ใดเฒ่ากัน
แสบอยู่
ผู้ใดเฒ่ากันพี่น้อง
เนี่ย <laughs>
ข่อยคือแม่ข่อยบ่พี่น้อง
หอนหอน <laughs>
อู้พอนเอา <laughs> ทางนี้โดนกักตัว อยากกินตำบักหุ่งเด้น้ำลายแตกมาพี่น้องมามามา พี่เยาไม่มานำบ่จ้าพี่เยาค่าเวียกครับพี่น้องบ่ได้มาครับ
แซ่บ
รับออเดอร์ครับผมแล้วก็เฮ็ดแจ่วมื้อนี้ ส่งลูกค้านะครับ
ประกอบก็แซ่บแซ่บประกอบนะ
แม่น่ารักมากขอบคุณครับผมขอบคุณครับ คุณแม่ว่าม่วนว่าซั่น
โอ้ยหอนแห้งว่ะ
คือการคักเนว่าเอื้อยกับน้อง <laughs> เอื้อยกับน้อง <laughs> แม่ผมบ่เฒ่าเลยพี่น้อง ถ้าเจ้าเพียงคนเว้าหลายอยู่ว่าคือบ่เฒ่าซั่นเจ้าล่ะเฒ่าก็แม่มัน <laughs>
เฮ็ดเวียกหลายๆ
ว่าข่อยเฒ่ากว่า อายุหลายๆบ่โอ
วิธีคือเฮ็ดเวียกหลายๆไม่ต้องไปคิดมาก
้ แม่ผมบ่เฒ่าจักเทื่อ สมัยกี้คุณแม่เฮ็ดงานอยู่ห้างพี่น้องสมัยเป็นสาวบ่ เฮ็ดงานอยู่เกี่ยวกับพวกความงามบ่
บ่
เอาบ่ นึกว่าพี่กับน้องว่าซั่นชอบน้องโอ๊ตจ้าพูดดีจังขอบคุณครับขอบคุณครับผม พี่สมเกียรติชูศักดิ์ขอบคุณครับ
นี่มีก่อน
มาไล่สดนี่พี่น้องไล่ให้หายคิดฮอดแต่ละมื้อเนาะ <laughs> มายามแม่ติอ๋อครับพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกซอยแม่ครับมื้อนี้